สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูผัดพริกหยวกหมูนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นหมูหมักนะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ รสชาติลงตัวสุดๆครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นพริกหยวกนะครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับ กระเทียมสับนะครับ แล้วก็จะเป็นหมูหมักของเรานะครับ แล้วก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหั่นเตรียมวัตถุดิบกันครับ อย่างแรกก็นำพริกหยวกของเรามาหั่นแบบนี้เลยครับ เมื่อเราหั่นพริกหยวกเสร็จแล้วนะครับ ก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่เลยนะครับ เพื่อนๆก็หั่นตามนี้ได้เลยนะครับ วัตถุดิบของเราก็หั่นเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปตั้งกระทะครับ เทน้ำมันลงไปได้เลยนะครับ เมื่อน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วก็นำกระเทียมลงไปผัดให้เหลืองหอมเลยครับ ผัดจนเหลืองได้ที่แล้วนะครับ ก็ตามด้วยหมูหมักที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ ลงไปผัดให้หมูสุกครับ ผัดหมูสุกได้ที่แล้วตามด้วยพริกหยวกแล้วก็หอมหัวใหญ่ของเราใส่ลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผัดไปสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำอีกสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ไปปรุงรสชาติกันครับ เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ เครื่องปรุงอย่างแรกของเราก็จะเป็นซอสหอยครับ ซอสปรุงรส น้ำตาลสักเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลยครับ เราก็จะผัดให้รสชาติมันเข้าเครื่องไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เราก็จะผัดจนให้ส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบนะครับ ก็มีความกลมกล่อมแล้วก็เข้าไปในตัวหมูมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับแล้วก็ผัดจนได้ที่แล้วนะครับแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับก็มาจัดเสิร์ฟลงจาน ที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูหมูผัดพริกหยวกของเราบอกเลยว่า อร่อยมากๆนะครับกลิ่นหอมมากๆนะครับเพื่อนๆก็เตรียมข้าวสวยร้อนๆกันไว้ได้เลยนะครับถ้าหากใครยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับและเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ